เปิดค่าตัวของไมค์หลังเป็นพระเอกที่ประเทศจีน เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับหนุ่มไมค์พิรัชต์ที่ต้องบอกเลยว่าฮอตมากๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ เพราะหนุ่มไมค์พิรัชต์นั้นไปเป็นพระเอกละครถึงต่างประเทศอย่างประเทศจีน งานนี้ต้องบอกเลยว่าฮอตขนาดนี้ค่าตัวไม่ธรรมดาแน่ๆ ล่าสุดวันนี้ทีมงานจะพาไปส่องค่าตัวของหนุ่มไมค์พิรัชต์ค่าตัวของหนุ่มไมค์ที่เป็นนักแสดงบทบาทพระเอกซีรีส์จีนเรื่องต่างๆนั้น ไมค์ได้ค่าตัวสูงถึง 40 ล้านบาทต่อเรื่อง และส่งเสียเลี้ยงดูลูกชาย 2 ล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ไม่ใช่เล่นๆเลยใช่ไหมครับสำหรับค่าตัวหนุ่มไมค์ใครจะจ้างเตรียมเงินก้อนโตไว้เลยนะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ